สวัสดีครับอาจารย์นะครับ เดี๋ยวมาดูโจทย์ข้อนี้กันเนาะ โจทย์ข้อนี้ครับ มันเป็นเรื่องของ position vector นะครับ แล้วก็ force along a line อะครับ คือแรงตามเส้นอะเดี๋ยวจะให้ดูอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ในตัว text นะครับเขาใช้ตัวสัญลักษณ์ตัว r ตัวนี้เป็น position vector มันคือเวกเตอร์ที่เอาไว้ใช้ในการชี้ตำแหน่งนะครับ โอเค มันก็คือเวกเตอร์แหละครับ เพียงแต่ว่ามันพูดถึงเรื่องตำแหน่งทิศทาง direction นั่นเองเนาะ โอเค วิธีการในการหา position vector เนี่ย สิ่งที่เราต้องมีก็คือเราต้องรู้พิกัดจุดต้น รู้พิกัดจุดปลายนะครับ แล้วตัว position vector เนี่ย มันจะถูกสร้างมาจากการเอาพิกัดจุดปลายนะครับ แล้วก็ลบด้วยพิกัดจุดต้น ต้องเอาปลายลบต้นเสมอนะ สิ่งที่เราได้มานะครับ สุดท้ายแล้วตัว position vector เราจะได้มาเป็น x โทษทีนะครับ เป็น ijk เหมือนกัน R Z K แล้วกัน ประมาณนี้เนาะ ส่วนมันจะเป็นเครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบ มีค่าเป็นศูนย์หรือเปล่า อันนี้ก็สุดแล้วแต่ตัวพิกัดมัน ทีนี้เราสามารถหาขนาดมันได้ โดยการแบบ rx กำลังสอง ry กำลังสอง rz กำลังสอง แล้วจับถอดรูทแค่นั้นเองนะครับ ทีเนี้ยเวกเตอร์1หน่วยเนี่ย มันคือการเอาพิกัด เอา position vector นะครับ จับหารด้วยตัวขนาดของตัวมันเอง มันก็จะได้ตัวเวกเตอร์1หน่วย คุณสมบัติของเวกเตอร์1หน่วยก็คือมันมีขนาดเท่ากับ1เสมอนะครับ ทีนี้ไอ้เวกเตอร์ตัวนี้มันเอาไปใช้ทำอะไร มันเอาไปใช้ในการสร้างเวกเตอร์แรงครับ สูตรที่ใช้หลักๆ คือสูตรชุดนี้ แปลว่าในกรณีที่เรารู้ขนาดของแรงนะครับ เราเอาขนาดของแรงเนี่ยมาคูณตัวเวกเตอร์1หน่วยชุดนี้ครับ เราจะได้เวกเตอร์แรงที่ออกมาในรูปแบบ ijk เลยนะ มันจะออกมาเป็น fxi fyj แล้วก็ fzk นะครับ แล้วเราจะเอาเวกเตอร์ชุดนี้เอาไปทำอะไรเนี่ย ก็สุดแล้วแต่ต่อไป เอาละ เดี๋ยวตัวอย่างชุดนี้นะครับ จะให้ดูว่าเวลาเราสร้างเวกเตอร์แรงจากของที่เรามีอยู่เนี่ย เราทำยังไง เราดูสไตล์ของโจทย์นะครับ สิ่งที่เรารู้อะเรารู้ขนาดของแรง แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใน ijk ดังนั้นการที่เราจะเอาแรงตัวนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อ ไปคำนวณอย่างอื่นต่อครับ เราต้องสร้างมันให้อยู่ใน ijk ให้ได้ โอเค มันก็เลยเอาเรื่องนี้มาใช้นะครับ ดังนั้นเวลาเราเห็นอย่างนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องหาพิกัดครับ พิกัดก็คือเป็น coordinate เนาะ x y z นะครับ ของจุดปลายและจุดต้นนะครับ เราหาจุดไหนก่อนก็ได้ สมมติเป็นอย่างนี้นะ ดูจุด B ก่อนนะครับ เวลาเขียนพิกัดให้เขียนอยู่ในวงเล็บมันง่ายสุดนะครับ แล้วก็ไล่ไปนะครับ x y z อย่างเช่นเคสเนี้ยครับ ระยะตามแนวแกน x เนี่ยมันเป็น 2 แต่ว่ามันเป็นลบ เพราะว่า x บวกอยู่ตรงนี้ ระยะตัวเนี้ยมันไล่มาทางนี้ เห็นไหมตามแนวแกน x ดังนั้นพิกัดของมันคือลบ2นะครับ ระยะตามแนวแกน y คือ 7วิธีการดูก็คือไล่แกนครับ แกน y อยู่ตรงนี้ ระยะเนี่ยไล่มาตามแกนนี้ เป็นระยะ 7 นะครับอยู่ในทิศบวกก็ไล่ไปพิกัด z เป็น 0 เพราะว่าอยู่บนระนาบอยู่บนพื้นนะครับ ดังนั้นที่จุด B เราได้ละ ที่จุด A ทำแบบเดียวกันเนาะ x ก็จะเป็นบวก 2 นะครับ y ก็จะเป็น 0 ส่วน z ก็จะเป็นบวก 4แนะนำว่าให้ดูเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบดีๆ โอเค เช็คสักรอบ 2 รอบก่อนนะครับ เอาให้ชัวร์ ทีนี้พอเราได้พิกัดเสร็จนะครับ เราหาเวกเตอร์ได้นะครับ เวกเตอร์ตัวเนี้ย เวลาเราจะสร้างเวกเตอร์แรงนะครับ ให้ดูว่าแรงอ่ะชี้ไปทางไหน อย่างเช่นแรงตัวนี้ครับ จากรูปอ่ะชี้ไปทิศนี้ คือชี้จาก A ไปยัง B นะครับ ดังนั้นเวกเตอร์ position คือเวกเตอร์ position AB text เล่มอื่นอาจจะใช้อีกแบบหนึ่งนะ แต่ของอาจารย์ชอบใช้แบบนี้ก็คือจาก A พุ่งไปหา B แปลว่าเราต้องเอาพิกัดจุดปลายลบพิกัดจุดต้นนะครับ ดังนั้นพิกัดจุดปลายคือลบ2ลบด้วย2นะครับตัวนี้คือ i แล้วก็บวกด้วยเนาะ เขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ พิกัดจุดปลาย 7 ลบด้วยพิกัดจุดต้น อันนี้คือ j แล้วก็บวกด้วยพิกัดจุดปลาย ลบด้วยพิกัดจุดต้น อันนี้คือ k งั้นเอาปลายลบต้นเสมอเอามาทีละตัวเอา x เอา y เอา z มา ดูเครื่องหมายดีๆ ดังนั้นตรงนี้จะมีลบ 4i บวก 7j ลบ 4k อันนี้คือเวกเตอร์ position ของอาจารย์ได้ละ ทีนี้เวลาเราหาขนาดของ position นะครับ อันนี้ก็ไม่ยาก เราก็จับ square root 4กำลัง2 7กำลัง2 4กำลัง2เครื่องหมายไม่ต้องเอามาก็ได้ เพราะว่ายังไงซะยกกำลัง2มันก็ออกมาเป็นเครื่องหมายบวกอยู่ละ square root วงเล็บ4กำลัง2บวก7กำลัง2บวก4กำลัง2ปิดวงเล็บ enter เท่ากับ 9 โอเคณตอนนี้สิ่งที่เราได้ก็คือเราได้ละ ถ้าเกิดเราหาเวกเตอร์ 1 หน่วย AB ก็คือการเอาเวกเตอร์ RAB จับหารด้วยขนาดของตัวมันเอง เป็นลบ 4i บวก 7j ลบ 4k ส่วนด้วยทั้งหมดลบ 9 อย่างนี้ จะกดเครื่องคิดเลขเลยหรือไม่กดก็ได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะประกอบร่างแรง F ให้ดู แรง F ก็คือการเอาขนาดของแรงคูณกับเวกเตอร์ 1 หน่วยเนาะ ดังนั้นขนาดของแรงของเราคือ 900 ครับ โอเค แล้วก็คูณกับก้อนนี้ จับหารด้วย 9 เนาะ แล้วตัวนี้ก็ตัดไปนะครับ ไม่มีอะไรมาก ตัดไปเหลือ 100 ที่เหลือก็คูณเข้าธรรมดา เวกเตอร์ F เท่ากับลบ 400i บวก 700j แล้วก็ลบ 400k ครับ อ่ะ อันนี้คือวิธีการสร้างเวกเตอร์ โดยมาจาก การใช้ขนาดของแรง แล้วก็คูณกับเวกเตอร์ 1 หน่วยของ position vector นะครับ โอเค ทีนี้พอเราได้ตัวเวกเตอร์ชุดเนี้ยที่อยู่ในรูป ijk แล้วเนี่ย เราจะเอาไปทำอะไรต่อเนี่ย ก็สุดแล้วแต่โจทย์ละกัน โอเค นี่คือตัวอย่างง่ายๆนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวลองดู quiz แล้วกันนะครับ คลิปนี้ไปละ